พวกกวางป่ะทุกคน เนี่ย เหมือนเป็นรอยเท้ากวางสัตว์เลยนะ ไม่แน่อาจจะเป็นรอยเท้าสุนัขนะทุก เจออะไรไหม ทุกคน คุ้นๆไหมผมรู้สึกว่าคุ้นมากเลยนะ เห็นไหมทุกคน เหมือน
บ้านผมอยู่ที่นี่
บ้านหนูอยู่ที่นี่
ได้
เอ้าทุกคน ไหนบ้านน้องอะอยู่ไหน
วาง
ฮะอยู่ข้างล่างนี่
ได้
เอ้าทุกคน เป็นเรื่องละ น้องบอกพ่อแม่น้องอยู่ข้างล่างนี่ ก็คงจะ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมจะกลับไปที่ น้ำตกแห่งหนึ่งนะที่เป็นของเมืองบาดาลที่ชอบออก มานะวันนี้ผมจะขึ้นไปหาเขา เพราะว่า เมื่อคืนน่ะ ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้รู้สึกนะทุกคนผมขออภัยนะผม ฝันถึงเขานะเมื่อคืนเหมือนมีอะไร โดนใจให้ผมต้องมาที่นี่หรือเปล่าผมเลยฝันถึงเขานะ ก็วันนี้ผมเลย ขึ้นมาตามที่ผมฝันนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรือเปล่า หรือเขาอาจจะส่งสัญญาณให้ผมทราบเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะ ก็วันนี้จะลอง ขึ้นมา หาตามที่ฝันไว้นะทุกคน มาทุกคนก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะไปทุกคนเดี๋ยวพร้อมแล้วเราเริ่มเดินทางไปที่น้ำตกแห่งนั้นดีกว่าไป ทุกคน ก็ เดี๋ยวผมเนี่ย จะเดินทางต่อแล้วนะ ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึง เหมือนเป็นห้วยเล็กๆแล้วนะตอนนี้ ผมมาถึงตรงนี้แล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมเปิดคลิปไปก็เดินทางมาได้อีกสักพักใหญ่ๆก็มาเปิดคลิปให้ดูต่อนะ รู้สึกว่าน้ำที่นี่จะลดลงอยู่นะทุกคน ก็เดี๋ยวขอขึ้นทางบก ไปดีกว่านะ เพราะว่ารองเท้าเนี่ย เมื่อวานฝนตกนะทุกคนซักไว้ลืมเก็บก็เลยเปียกไปนะ ตอนนี้ก็ เข้าดงไผ่แล้วทุกคน ดงไผ่นี่ ดูดิเจอไหมเจอน้ำค้างตรง ดงไผ่ไหมก็น่าจะ ตกเหมือนกันนะที่นี่เมื่อวาน ไม่เมื่อวานก็เมื่อคืนนี่แหละนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันยัง ค้างอยู่บนใบไผ่เลยนะ โอ้โหทุกคน ใบไผ่ตอนเนี้ย จากเมื่อก่อนที่ตรงเนี้ยนะ ดูแห้งแล้งไม่มีใบเหลือเลยนะ แต่ตอนเนี้ย เขียวไปหมดเลยทุกคน ดูแบบ ล่มไปเลยนะ แต่ก็ ต้องคอยต้องระวังนะ มีอะไรแปลกๆเยอะมากที่นี่ ไปทุกคนตอนนี้ก็ เดินขึ้นมาทางนี้แล้วนะ อันนี้ก็บรรยากาศเงียบนะมีแค่เสียงน้ำกับเสียงพวกแมลงนะทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเลย จากเมื่อสักครู่เนี่ยผมไม่ได้ยินแต่ตอนนี้ผมกลับได้ยินแล้วนะ เหมือน พูดคุยอะไรกันแล้วก็ เหมือนมีการหารืออะไรกันสักอย่างนะทุกคน แต่ผมก็ไม่สนใจนะ ผมมีภารกิจของผมที่ผมต้องไป มันก็ เสียงน้ำค่อนข้างที่จะ ดังนะข้างบนเนี่ย เหมือนรู้สึกว่า น้ำข้างบนเนี่ย แรงกว่าห้วยข้างล่างที่ผมเจอมาเมื่อสักครู่นะทุกคน ก็ บรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็ ลมลื่นนะทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมว่าน่าเป็นรอยเท้าอะไรสักอย่าง พวกกวางป่ะทุกคนเนี่ย เหมือนเป็นรอยเท้ากวางสัตว์เลยนะ ไม่แน่อาจจะเป็นรอยเท้าสุนัขนะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของสุนัข เพราะว่าผมเจอ ร่องรอยเท้าของ น่าเป็นของคนนี่แหละนะทุกคนไม่ในพรานต้องเป็นใครสักคนนะ เห็นไหมทุกคนเดินเข้าป่าเนี่ยต้องคอยสังเกต ให้ดีๆนะว่าที่เราเดินมาเนี่ย เขาได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ไหม นี่ลูกอะไรนะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันเป็นลูกอะไรนะ ตอนนี้ ผมว่าคงจะถึงครึ่งทางแล้วนะ เดี๋ยวอีกไม่นานละก็จะถึงที่ของ นาเมืองบาดาลนะทุกคน ต้องคอยสังเกตดีๆนะทุกคน เพราะว่า ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยที่ผมเดินมาได้สักพักแล้วนะ เหมือนมี เสียงเดินตามผมมาอยู่ข้างหลังผมนะ แต่ผมเดินหันกลับไปผมก็ไม่เจออะไรเลยนะ ผมก็พยายาม ใช้สตินะ เดี๋ยวผมขอนั่งพักจุดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็จะขอเดินทางต่อ ก่อน เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่ง นะทุกคน เพราะว่า เริ่มขึ้นมาเนี่ย ป่ามันเริ่มโล่งขึ้นนะ เพราะว่าต่างจากที่ผมมาแรกๆเลย เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้นะ มาทุกคน เดี๋ยว ขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหา ต้องเตรียมอาวุธมานะทุกคน พลาดไม่ได้เลยเรื่องอาวุธเนี่ยป้องกันต้องป้องกันตัวไว้อย่างดีเลยนะช่วงนี้ ก็ หลังจากที่เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วผมก็จะ กลับไปที่วัดร้างอีกรอบนะทุกคน กลับไปจัดการไอ้คนที่มันเข้ามาเอาของที่วัด วันนั้นผมยังจัดการมันไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราต้องไปจัดการมันให้ได้นะทุกคน ผมรู้วิธีจัดการพวกมันละ ผมต้องล่อมันด้วยสิ่งของนะทุกคน ผมว่ามันไม่ได้มีคนเดียวแน่ ผมว่ามัน มันแบ่งเวลากันออกมานะทุกคน อากาศก็ร้อนแล้วนะตอนนี้ ทุกคนผมเจอรอยเท้าอีกแล้วนะผมคิดว่า คงจะขึ้นไป ข้างบนอีกผมว่าน่าจะไปหาของป่ากันน่าจะเป็นนายพรานนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ไม่ได้มีแค่ช่วงตรงนั้นนะผมว่าน่าจะเดินขึ้นไปอีกเนี่ย เจอไหม ทั้งรอยเท้าทั้ง รอยสุนัขนะผมว่าน่าเป็นสุนัขแหละ เพราะว่าเป็นนายพรานก็ต้องคงต้องเอาพวก สัตว์ที่เชื่องที่สุดเข้าไปด้วยนะ ตอนนี้ผมถึงน้ำตกละ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ละก็คงจะถึงนะ ก็เดี๋ยวจะขอเดินทางต่อเลยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึก อากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนขึ้นเรื่อยๆละถ้าไปช้ากว่านี้ อากาศคงจะร้อนกว่านี้นะทุกคน ตอนนี้ก็เหงื่อท่วมหลังแล้วนะ ก็เดินมาได้พักใหญ่ๆ ไปทุกคนเดี๋ยวขอเก็บของแล้วเดินทางต่อดีกว่า ไป ขอเดินทางต่อนะ ไปทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็ ผมเดินมาถึง จุดตรงนี้แล้วนะ นี่เลยทุกคน อุ้ยตัวอะไรกัดขาวะ นี่นะทุกคน มาถึงแล้วนะทุกคน ถึงจุดตรงนี้แล้ว อุ้ยใยแมงมุมติดเต็มเลยทุกคน โอ้ เห็นไหมทุกคน จำที่ตรงนี้ได้ไหม ถึงจุดตรงนี้แล้วนะทุกคน มาอุ้ย สักทีทุกคนที่ตรงนี้ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งดูตรงนั้นนะเพราะว่า เขาก็น่าจะออกมาตรงนั้นนะ เฮ้ยทุกคน ทุกคน เจออะไรไหม ทุกคน คุ้นคุ้นไหมผมรู้สึกว่าคุ้นมากเลยนะ เฮ้ยทุกคน เหมือนกับคนที่ผมเคยเจอ ที่ตรงนู้นหรือเปล่าที่ผมไปอาบน้ำแล้วผมเจอเด็กคนนี้น้องคนเนี้ย พอผมถามว่าบ้านน้องอยู่ไหนแล้วน้องก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ น้องก็โดดน้ำหายไปเลยนะ เห็นไหมทุกคน อยู่บริเวณนี้นะ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ แถม ที่ใส่อยู่ตรงนั้น คล้ายๆของพวกของเมืองบาดาลเลยนะทุกคน หนู หนูจำพี่ได้เปล่า
ได้
หนูมาที่นี่ได้ไง
บ้านผมอยู่ที่นี่
บ้านหนูอยู่ที่นี่
ได้
เอ้าทุกคน ไหนบ้านน้องอะอยู่ไหน
อยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่นี่ ทุกคน น้องบอกบ้านน้องอยู่ที่นี่แต่ผมก็ไม่เจอบ้านสักหลังเลยนะ ผมว่าก็คงจะเป็น แบบที่ผมคิดไว้ทุกคน หนูกินข้าวยัง
ยัง
แล้วพ่อแม่น้องอ่ะ
วาง
ฮะอยู่ข้างล่างนี่
ได้
โอ้ทุกคน เป็นเรื่องละ น้องบอกพ่อแม่น้องอยู่ข้างล่างนี่ ก็คงจะเป็นแบบที่ทุกคนคิดแล้วนะว่า เป็นหนูน้อยจากเมืองบาดาลออกมาเล่นน้ำนะ แล้วออกมานี้พ่อแม่รู้ป่ะเนี่ย
รู้
แล้วออกมาคนเดียวด้วย ผมก็กลัวว่าถ้าออกมาคนเดียวเผื่อมีอะไรที่ไม่ดีจับน้องไปเนี่ยจะเกิดอันตรายนะทุกคน ต้องขอตั้งกล้องนะเดี๋ยวผมขอถามน้องเลย เสียงน้ำอาจจะดังหน่อยนะทุกคนเพราะว่า อยู่ใกล้น้ำตกนะ แต่ผมก็พยายามให้ ออกห่างจากน้ำตกแล้วนะ เพื่อที่เสียงมันจะฟังชัดขึ้นนะทุกคน ผมถอดกระเป๋าวางไว้ก่อนนะทุกคน โอ้ทุกคนไม่แน่ผมอาจจะไปคุยกับน้องก่อนก็ได้แล้วก็มาบอกให้พวกพี่ๆทุกคนรับฟังนะว่า ผมคุยอะไรกับน้องไว้บ้างนะทุกคน เพื่อมันอาจจะเสียงดังไม่พอนะทุกคน หนู แล้ว หนูมาที่นี่นานยัง
บ้านผมอยู่ที่นี่ผมก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ แล้ว ที่ฝันถึงพวก เมืองนะ เมืองบาดาลเนี่ยเองอยากให้พี่มาเจอเองใช่ไหม
ได้แล้ว
อืม ต้องการอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ต้องการอะไรผมแค่อยากให้มาหา
อ๋อ อยากมีเพื่อนเปล่า
อยาก
น้องของพี่อะก็เคยลงไปอยู่ที่เมืองบาดาลเคยมี เคยเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ อืมน้องอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าน้องคนที่ลงไปอยู่ในเมืองบาดาลนะเป็นน้องต้นไม้นะ น้องก็ คงจะ ไม่รู้ อืม เดี๋ยวผมขอคุยกับน้องก่อนนะให้ชัดเจนไปเลยก็ จะมาบอกให้พวกพี่ๆทุกคน รับทราบกันทีหลังนะ อืม แล้วต้องกลับไปขึ้นมาอยู่ที่นี่นานไหมเนี่ย
ไม่นานผมขึ้นมาพักเล่นน้ำเฉยๆ
เล่นน้ำ อืมที่อุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคน ได้ได้ได้ แล้ว เจอพวกคนไม่ดีมาที่นี่บ้างป่ะ
เออ
เจอด้วย ทุกคนก็ คุยกับน้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมาพูดให้พวกพี่ๆฟังนะ อ่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่าน้องเนี่ยพูดอะไรกับผมบ้างก็คือน้องเป็นคนที่ทำให้ผมฝันถึงน้องนะ ก็เหมือนว่าน้องเนี่ย อยากให้ผมมาหาเพราะว่าอยากมีเพื่อนเล่นนะเพราะว่าน้องเนี่ยเหงาน้องขึ้นมาข้างบนเนี่ย น้องไม่เห็นมีอะไรเลยนะในโลกของพวกเราเนี่ยน้องก็เลย เคยเจอผมผมก็เคยเจอน้องเนี่ยพูดกันแบบนี้ไปเลยนะทุกคน น้องไม่ต้องการอะไรด้วยนะทุกคนผมถามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็บอกกับน้องว่าแล้วน้องเนี่ยอยากมีเพื่อนไหมน้องก็บอกว่าอยากนะ ผมก็เลยบอกอีกอย่างว่าน้องน้องของผมเนี่ยคือคือน้องต้นไม้อะนะที่เคยลงไปอยู่ในเมืองบาดาลเนี่ย เขาเคยเห็นน้องบ้างไหมเขาก็บอกว่าเหมือนจะเคยนะแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้น แต่ผมไม่ได้บอกชื่อนะผมลืมบอกชื่อน้องไปว่าน้องคนที่ลงไปอยู่คือน้องต้นไม้ถ้า บอกน้องต้นไม้ไปก็คงจะ รู้นะว่าน้องต้นไม้น่ะ น่าคงจะเป็นเพื่อนของเขาแหละนะทุกคน ก็วันนี้ คิดว่าคงไม่มีอะไรละ น้องแค่อยากให้ผมเนี่ยมาหาเหมือนน้องเหงานะทุกคน ก็ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย น้องเขาก็ หายตัวไปแล้วนะหลังจากที่ผมเดินออกมา เปิดกล้องหน้าคุยกับทุกคน น้องก็ หายลงไปใน บ่อน้ำนี่เลยนะเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย เจอทุกคนน้องก็หายไปเลยนะ ก็ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ รับชมคลิปจนจบนะครับ ไปทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะขอตัว ปิดคลิปแล้วก็เดินทางกลับก่อนนะเพราะว่าวันนี้ผมต้อง ไปช่วยงานที่ไร่ผมอีกนะเพราะว่าตอนนี้ งานที่ไร่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรละไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ